สวัสดีครับมาอยู่ในเกม FC Mobile นะครับวันนี้ก็มารีวิวนะครับเป็นตัวนะครับนักเตะ กองหน้านะครับ แต่ว่าตัวนี้นะครับราคาในตลาดแพงมากนะครับ เลยไม่สามารถซื้อมาทดสอบได้ แต่ว่านะครับสามารถแลกมาทดลองได้นะครับ ตัวนี้นะครับใช้แต้มนะครับแลกน้อยมาก แต่ก็ถือว่านะครับเป็นตัวที่ดีนะครับ เจ้าเปโดนะครับถือว่าเป็นกองหน้าเชลซีนะครับสำหรับแฟนบอลเชลซีนะครับตัวนี้ก็ถือว่านะครับน่าจะเป็นอีกหนึ่งตัวนะที่น่าสนใจนะครับ เพราะว่าเป็นตัวที่ ถ้าเอาไปใช้งานนะครับ Manager ก็สนุกดีนะครับ แต่ถ้าใช้งานนะครับใน Head to Head หรือว่าระบบอื่นๆนะครับ มันจะ ใช้พลังงานมันจะหมดเร็วหน่อยนะครับ พลังงาน สี่ ดาวนะครับ ถ้า skill นะครับ สี่ ดาว อันนี้ถ้า skill ดีนะครับ เล่นได้นะครับเป็น สาม ตำแหน่งนะครับ ถ้าอัพเต็มนะครับ เป็นเม็ดส้มนะครับ จะสามารถนะครับเล่นตำแหน่งไหนก็ได้นะครับ อันนี้มันจะดีนะครับ แต่ว่าถ้า เอาตำแหน่งรองนะครับ จะถือว่านะครับมัน โอ วี อาร์ นะครับจะลด หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะครับ อันนี้ก็ถือว่าไม่ลดเยอะมากนะ แต่ว่าต้องอัพนะครับมันลำบากมาก อันนี้ก็ ตัวนะครับพื้นฐานก็ถือว่าดีอยู่แล้วนะครับ ถ้าอัพ นะครับเป็นเลเวลสองนะครับ อันนี้นะครับ ก็ถือว่านะครับได้เรื่องการจบสกอร์มานะครับ ถ้าเอาตรงนี้นะครับก็จะ เพิ่มนะครับ ถ้าชอบนะครับ speed นะครับ ตรงนี้นะครับความว่องไวอะไรมันก็เพิ่มมาได้นะครับ ถ้าจะเอาแบบสายพละกำลังความก้าวร้าวดุดันนะครับ อันนี้ก็ได้นะครับ เอาแบบนี้ก็ได้นะครับ เป็นลูกโหม่งก็ได้ อันนี้ก็ถือว่านะครับ เป็นตัวนะครับที่ต่างนะครับ ต่างจากตัวอื่นนะเวลาเล่นนะครับ ส่วนมากผมจะทดสอบ Manager นะครับ นี่นะครับฝีเท้านะครับ speed นะครับ ก็ถือว่าใช้ได้นะครับ พื้นฐานก็ประมาณนี้กองหน้าก็ถือว่าได้แล้วนะครับ เพราะว่าตัวนะครับยังไม่มีผลงานมากเลยเป็นตัวรองนิดหน่อยนะครับ ถ้าในตัวจริงก็ถือว่าผลงานดีนะครับ แต่ว่าใน เกมนะครับอาจจะยังผลงานไม่เยอะมากเลยนะครับ ประมาณนี้นะครับ การจบสกอร์เราสูงมากๆนะครับ ถ้าอัพเต็มๆนะครับ จบสกอร์นะดีมากนะครับ เท้านะครับ สี่ห้า นะครับ อันนี้ถือว่าเป็นสิ่งที่ดีนะครับ การจ่ายบอลนะครับ การเลี้ยงต่างๆนะครับทำได้ดีนะครับ ลูกโหม่งลูกอะไรทำได้นะครับ อันนี้นะครับ เป็นถือว่านะครับเป็นกองหน้าที่ ดีมากๆนะครับ อันนี้นะครับ เดี๋ยว ผมจะทดสอบนะครับ อันนี้จะลองนะครับ ลองเป็นแบบสไตล์แบบกองหน้านะครับ เดี๋ยวดูนะครับ จะใช้ในระบบนะครับที่ต่างไปหน่อยนะครับ อันนี้ก็มาประมาณนี้นะครับ ก็อันนี้นะครับ ไอ ดี ลองมันอาจจะ ไม่สุดมากนะครับ แต่ก็ถือว่านะครับทำได้ดี อันนี้ก็ ให้ดูนะครับว่าผลงานจะเป็นยังไงนะครับ เวลาใช้งานนะตัวนี้ก็ถือว่านะครับใช้งานได้ดีนะครับยิงปั่นยิงอะไรทำได้นะครับ จบสกอร์ครับถือว่านะครับคม ใช้งานได้ แต่นะครับพลังงานนะครับเป็นสี่ดาวนะครับ กองหน้าที่พลังงานสี่ดาวจะลำบากนิดหน่อยนะครับ แต่ว่านะครับตัวโอเว่นนะครับที่เป็นกองหน้าตัวเก่าๆหน่อยนะครับ กิจกรรมนะครับก่อนหน้านี้นะครับก็ถือว่านะครับสี่ดาวแต่ใช้พลังงานนะครับ ใช้ได้เต็มเกมก็ยังได้นะครับนาที แปดสิบ เก้าสิบ ยังยิงได้นะครับใน Manager นะครับ ยังไม่ได้บอลเลยนะครับ นี่นะครับดูนะครับยิงปั่นนะครับ แต่มันสูงๆไปหน่อยนะครับมีโอกาสครับที่จะ บอลอาจจะไม่ดีก็ได้นะครับ ยังไม่ได้บอลเลยนะครับส่วนมากจะเป็นเพื่อนได้แต่ว่าเป็นกองหน้านะครับ ปกติกองหน้าต้องได้บอลเยอะนะครับ นี่นะครับ นี่นะครับ ยิงก็ถือว่าได้นะครับ ยิงปั่นยิงอะไรทำได้ดีนะครับ นี่นะครับสัมผัสบอลนะครับ ยังยิงได้นะครับถือว่าดีมากๆนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับอันนี้ คือระบบนะครับที่ถือว่าเอาไปใช้งานได้นะครับ เจ้าเปโดก็แข็งนะครับใช้งานได้ดีนะครับแต่ แค่นะครับติดนะครับเรื่องพลังงานน้อยแค่นั้นนะครับ อันนี้นะครับก็ ไม่ได้เล่นเท่าไหร่นะครับเลยไม่ได้เก็บของนะครับ ไอ ดี จะเป็น ไอ ดี รองหน่อยนะครับ <coughs> ต้องมาดูนะครับที่ Manager นะครับ Head to Head นะครับไม่ได้เล่นนะครับอันนี้จะ Manager ก็ ขอเกมลุกนะครับสุดๆนะครับไม่มีอะไรมากนะครับ ถือเป็นการทดสอบด้วยนะครับ ส่วนมากจะมีนักเตะเชลซีเยอะนะครับ แต่ว่า ในระดับนะครับกองหลังนะครับ จะ ตัวจะอ่อนไปหน่อยนะครับ ในตำแหน่งนะครับแบ็กซ้ายนะครับ แต่ว่าตำแหน่งอื่นนะครับ ถือว่าพอได้นะครับ พอใช้ได้ อันนี้ก็มาดูไปด้วยกันนะครับว่า คุ้มค่าไหมนะครับที่จะใช้นะครับสามร้อยนะครับในการแลกนะครับ แล้วก็ ต้องใช้นะครับ ในการนะครับปั้นใช้งานด้วยนะ อันนี้ก็ลำบากหน่อยนะครับ บางทีนะครับ ในการอัพตัวนักเตะนะครับ มัน ถือว่าเป็นสิ่งที่ลำบากมากๆนะครับ นี่นะครับดูนะครับ ก็วิ่งนะครับ อาจจะ มา support เพื่อนนะครับ จะทำยังไงนะครับ นี่นะครับดู พอได้นะครับ เนี่ยตัวปีโร่นะครับ ตัวฟรีนะครับ แต่ว่าอันตรายมากนะครับ อันตรายสุดอ่า น่าจะเป็นนะครับคู่ต่อสู้ถ้าโจมตีนะครับ ตำแหน่งปีกซ้ายผมนะโดนแน่ๆนะครับ นี่นะครับดูนะครับได้บอลนะครับลงมานะครับ รับบอลจ่ายนะครับ ก็มีสปีดนะครับนี่ครับดูนะครับ ยิงได้ดีนะครับ ก็ถือว่านะครับเป็นอีกหนึ่งตัวนะครับที่น่าสนใจนะครับ มี speed ที่เร็วนะครับนี่ครับ speed นะครับ กองหลังตามไม่ทันนะครับ แล้วก็ยิงนะครับ เท้านะครับเป็น สี่ห้า แต่ว่าเท้าถนัดจริงนะครับ ถนัดเท้าขวาแต่ยิงซ้ายได้ดีด้วยนะครับ นี่นะครับลงมาต่ำนะครับ แต่ว่านะครับเชื่อมเกมได้ด้วยนะครับ แต่ว่าจ่ายติดไปนะครับ ไม่เป็นไรนะครับ เพื่อนช่วยได้นะครับ จบครึ่งแรกนะครับ ก็ถือว่ายังทำผลงานได้นะครับ จะเป็นนะครับตัวนะครับเหมือนเหมือนตัวนะครับฟอนต์ไนนะครับ แต่ว่านะครับก็ทำเกมลุกได้ดีเหมือนกันนะครับ จะมีนะครับจังหวะลงมาแต่ว่าแบบนี้ไม่น่าพลาดนะครับโดนเข้าไปแล้วนะครับ แฟรงค์แลมพาร์ดนะครับถ้าเป็นมิดฟิลด์นะครับยังเป็นตัวที่ถือว่าดีนะครับ แต่คนนะครับนิยมน้อยไปนะครับ เก่งนะครับใช้งานได้นะครับจบสกอร์ดีนะครับ ดูนะครับว่าจะแก้เกมยังไงนะครับ ปล่อยให้นักเตะเล่นเองนะครับนี่ครับ ก็เกือบโดนนะครับ เห็นดูนะครับรับบอลนะพอได้นะครับ รับได้จ่ายได้นะครับ แบบนี้โอ้ย เกือบนะครับ แต่นี่นะครับพลังงานมันมีนะครับมันมีหลอดนะครับ มีขีดจำกัดนะครับเลยจำเป็นนะครับ ให้ดูนะครับ แต่ว่านะครับยังยังพอใช้ได้นะครับ ในนาทีแบบนี้นะครับ ก็ ไอ ดี นี้มันอ่อนไปหน่อยนะครับแต่ว่าไม่เป็นไรนะครับ ยังพอใช้งานได้นะครับ นี่นะครับ ก็นะครับจบเกมนะครับ คือสไตล์การเล่นนะครับอาจจะ รับบอลได้นะครับเป็นตัวพักบอลได้ในแดนหน้านะครับ แล้วก็ลงมานะครับทำเกมเชื่อมเกมได้นะครับ เหมือนสไตล์ฟอร์ไนน์นะครับ ปกตินะครับจะเล่นสองตำแหน่งนะครับสำหรับเจ้าเปโดนะที่เล่นนะครับ จะเป็นกองหน้าก็จะมี รูปแบบที่เล่นต่างไปนะครับ ถ้าลงมานิดหน่อยนะครับเป็น ตัวต่ำนะครับ สไตล์การเล่นก็จะต่างนะครับอันนี้นะครับ ก็ถือว่านะครับ นี่เป็นกองหน้าที่จ่ายบอลเยอะด้วยนะครับ จ่ายบอลนะครับแปดครั้งนะครับ ถือว่าได้บอลดีนะครับเพราะว่าลงมา support นะครับ อันนี้ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งตัวนะครับที่น่าสนใจนะครับสำหรับใครนะครับที่ต้องการนะครับ แลกนะครับแต้มน้อยแต่ว่า โอ วี อาร์ เยอะนะครับอันนี้ก็ เป็นอีกหนึ่งตัวนะครับที่น่าสนใจนะครับวันนี้ก็รีวิวประมาณนี้ก่อนนะครับขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ